สวัสดีทุกคนเด้อ สวัสดีครับ รับผ้า รับผ้าเดี๋ยวรับผ้า
ครับ
สามคน ขืนไป ไหนก็ได้ครับ
พอเอ้ย
ว่ามาส่งเลยถึงสวรรค์แล้วเด้อ ใช่ ปลาไก่ลาดอย่างนี้ก็ที่เกียร์ ครับ ใครว่าข้างทางไหนข้าง
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปตโมสุโข
ท่านผู้มีเกียรติใน คนพระคุณเจ้าวัดสุขาวดีสองรูปและพระครูปลัดวินัยวชิรญาโนผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทั้งสามรูปได้พิจารณาผ้าบังสุกุลในชุดที่สอง
หลังครับเอาผ้าไตรครับผม
ขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
เอาผ้าไตรข้างหลังครับผ้าไตรกับคอครับ อ้าวกำนันเราสะอาด กำนันคนหล่อ เอาสถิตเราไม่สถิต
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปตโมสุโข
ตำบลมะเกลือใหม่วัดมะเกลือใหม่ และท่านพระครูภัทรธรรมพินิจด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดหนองบอนทั้งสามรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปตโมสุโข
พระครูโสภณวรธรรมเจ้าอาวาสวัดกุดจิก และพระครูสิริพัฒนพิธานเจ้าอาวาสวัดกุดเวียนและเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินทั้งสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
ขอกราบนิมนต์พระครูอรัญธรรมธานีเจ้าอาวาสวัดป่าโกรกสะเดา และพระครูวรยานธรรมพินิจเจ้าคณะตำบลโคราชเจ้าอาวาสวัดบ้านโบสถ์ทั้งสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ท่านยังฟังอยู่
นิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข
ท่านท่านรักชาติรับผ้าไตรครับพระอาจารย์
รักเจ้าคณะตำบลเสมาเขตสองวัดธรรมจักรเสมารามและพระครูโสพลรัตน
สองด็อกเตอร์
เจ้าคณะตำบลบุ่งขี้เหล็กเจ้าอาวาสวัดบ้านดอนทั้งสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล
โอเคนะ พอจุดภาษาครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังโอปัสโมสุโข
นิมนต์พระครูประยุทธ์วรยานเจ้าคณะตำบลเสมาเขตหนึ่งวัดเหมือดแห่และพระมหาวิรัตธรรมกาโมเจ้าคณะตำบลมะเกลือเก่าเขตสองวัดเขาชาติทั้งสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ เจ้าคณะตำบลกุดจิกเจ้าอาวาสวัดกุดประเข็งและพระครูอุดมบุญเขตเจ้าคณะตำบลนากลางเจ้าอาวาสวัดนาใหญ่ทั้งสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
สสเชิญนั่นครับ
วัฒนกิจรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าอาวาสวัดมะเกลือใหม่และพระครูสิริพัทรประยุทธ์รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าอาวาสวัดสว่างบูรพารามทั้งสองรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
อยู่ดีกินดี โอ้สบายดีเนาะครับ
สบายดี
ครับ
โอ้เพิ่งเจอนายอีกแล้วทีนี้ อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรชันติเตสังโฆปสังโฆสุโข ยังไง
ครับ
นิมนต์พระครูมงคลประสิทธิ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองตะไคร้เจ้าอาวาสวัดหนองตะไคร้และพระครูถาวรกิจจารักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าอาวาสวัดใหญ่สูงเนินทั้งสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ตอนนี้ครับคุณหมอ
เก่าเขตสองวัดเขาชาติเป็นผู้แทนหลวงปู่พระครูมงคลประสิทธิ์ค่ะ
ที่อยู่ที่ โอ้เลย
ดิฉันขอนำประวัติและผลงานโดยสังเขปของคุณแม่มากล่าวไว้ณที่นี้เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของท่านในโอกาสสุดท้ายของชีวิตค่ะ คุณแม่สะอางกิริวัฒนศักดิ์สกุลเดิมวิษณุโยธินเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพั พันสี่ร้อยแปดสิบสาม ที่บ้านตลาดสูงเนิน สัญชาติคุณแม่คาเชงแซ่เจง มีพี่น้องจำนวนเก้าคน ได้แก่หนึ่ง นางน้อยสุรินทร์สิริรัตน์เสียชีวิตแล้ว สอง นางเพ็ญนภาวิษณุโยธิน เสียชีวิตแล้ว สาม นางสะอางกิริวัฒนศักดิ์ สี่ นายวิทยาวิษณุโยธิน ธุรกิจห้างหุ้นส่วนจำกัดเอกลักษณ์เครื่องเรือน อำเภอเมืองนครราชสีมา ห้า นายวิโรจน์วิษณุโยธิน ธุรกิจห้างหุ้นส่วน วี เอ็น Gas อยู่ที่อำเภอสูงเนิน หก นางวิไลชาววัฒนาพานิช ประกอบธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่อำเภอเมืองนครราชสีมา เจ็ด นางสายใจจินดาพรโสภิต ธุรกิจร้านอุดมพันธ์อยู่ที่อำเภอสูงเนิน แปด นางมงคลวิษณุโยธิน ประกอบธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่อำเภอเมืองนครราชสีมา และเก้า นายวิชัยวิษณุโยธิน อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสูงเนิน ประกอบธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่อำเภอเมืองนครราชสีมา ประกอบธุรกิจส่วนตัว สอง นายรักชาติกิริวัฒนศักดิ์ ปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปริญญาโทคณะรัฐประศาสนศาสตร์ สาขาการจัดการภาครัฐ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ และปริญญาเอก หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต การจัดการภาครัฐและภาคเอกชน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเขตอำเภอสูงเนิน และประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสูงเนิน สมรสกับนางประกายมาศกิริวัฒนศักดิ์ ตำแหน่งเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา และที่ปรึกษากิ่งกาชาดอำเภอสูงเนิน มีบุตรชายหนึ่งคน และบุตรสาวสองคน สาม นางรักษาศิวาพรรักษ์ ปริญญาตรีพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันพนักงานองค์การของรัฐ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารี สมรสกับนายสการศิวาพรรักษ์ มีบุตรสาวสองคน บุตรคนที่สี่ นางรักชนกนรพันลบ ปริญญาตรีคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และปริญญาโท คณะรัฐศาสนศาสตร์ สาขาการจัดการภาครัฐและเอกชน สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ ธุรกิจส่วนตัวคุมอง อำเภอสูงเนิน สมรสกับนายประธานนรพันลบ มีบุตรสาวหนึ่งคน บุตรคนที่ห้า นายรักสุดกิริวัฒนศักดิ์ ปริญญาตรี คณะบริหารการจัดการ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ธุรกิจส่วนตัว โดดเด่นอารีนาและโดดเด่นลาวิสตา สมรสกับนางสาวกันธนนัทอมรเลิศวิทย์ มีบุตรสาวสองคน งานสร้างวัดสุขาวดี สร้างโรงของลูกๆทำให้ท่านได้รับรางวัลเกียรติยศที่เป็นที่ภาคภูมิใจของลูกๆและหลานๆ นั่นก็คือการได้รับเกียรติบัตร กระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คุณแม่มีภาวะกรวยไตอักเสบ ติดเชื้อในกระแสเลือด เกิดภาวะช็อก หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ในสามารถช่วยเหลือตนเองได้ จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณแม่กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงในที่สุด แต่ท่านมีลูกๆหลานๆดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณแม่ที่บ้านเป็นอย่างดี ขณะเดียวกันก็มีทีมแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลสูงเนินคอยดูแลและตรวจเยี่ยมท่านที่โดยเฉพาะลูกๆและหลานๆที่ขณะนี้สิ้นแล้วร่มโพร่มไทรใบหนา โอกาสต่อไปนี้ดิฉันขอ เวลาครั้งถึงการกำหนดแล้วก็ย่อมจะต้องแตกทำลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชนพึงประกอบแต่ความดีเป็นนิจเพื่อความสงบสุขของให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพขอเรียนเชิญ อโหสิกรรมัง เมื่อครั้งผู้วายชนยังมีชีวิตอยู่ หากได้ล่วงเกินท่าน หรือท่านได้ล่วงเกิน จะด้วยเจตนาหรือหาไม่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม หรือมโนกรรม ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่กัน ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดี ที่คุณแม่สะอางกิริวัฒนศักดิ์ได้สร้างและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทาน อุทิศให้ในกาลครั้งนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย น้อมนำส่งให้ดวงวิญญาณของท่าน ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุข ในทิพยวิมานสุขติสถาน ในสัมปรายภพด้วยเทอญขอขอบพระคุณค่ะ ขอเรียนเชิญนั่งค่ะ ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ประธานในพิธี ได้กรุณาให้เกียรติขึ้นทอดผ้ามหาบังสุกุล และเป็นประธานในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพตามลำดับ ขอเรียนเชิญท่านค่ะ ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณ พระเทพศรีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เจ้าอาวาสวัดบึงพระอารามหลวง องค์ประธานฝ่ายสงฆ์ได้เป็นองค์พิจารณาผ้ามหาบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
นี่ขัดกินแบบนี้ไม่ลื่นดี ท่านว่าเจอกันอีก
เจอกันอีกครับ
ดู
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรุณาลุกขึ้นยืนไว้อาลัยอีกหนึ่งครั้งค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ต่อไหมมีงานที่จวนครับวันนี้จะมอบของให้ท่านไปรับ